King-Ohger ปะทะ Kyoryuger ก็เป็นหนังที่ทำออกมาสนุกใช้ได้ครับ แต่ว่ามันมีจุดบางจุดที่ทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดกับตัวหนังมาก ซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดกัน แต่ต้องขอชมเลยว่าหนังเรื่องนี้มันมีจุดเชื่อมโยงไปถึงซีรีส์ของ King-Ohger ได้แบบแนบเนียนมากเลยอะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ มันเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องในหนังกับเนื้อเรื่องจากซีรีส์ King-Ohger อะมันเหมือนกับว่ามันดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกันเลยอะแล้วอะไรที่เราสงสัยในซีรีส์ King-Ohger ที่เกี่ยวกับ Kyoryuger อะมันเฉลยหมดในหนังเรื่องนี้แล้วครับ แล้วธีมหลักของหนังเรื่องนี้ก็เป็นการเดินทางข้ามเวลาด้วย และผมบอกเลยนะ หนังเรื่องนี้ข้ามเวลากันถี่มาก ผมวนกลับไปดูหลายรอบมาก แต่ก็ยังสรุปไม่ได้เลยว่าหนังเรื่องนี้มีการข้ามเวลาไปกี่รอบ ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ เอาจริงๆนะไอการเดินทางข้ามเวลาแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องมีการซ่อมก่อนค่อยเดินทางต่อด้วยนะ แต่ด้วยความที่ว่าหนังเรื่องนี้มีการดำเนินเรื่องที่แบบเร็วมากเลยอะทำให้การเดินทางข้ามเวลาแต่ละครั้งอะมันดูเหมือนง่ายมากเลยอะไม่สิทุกอย่างในหนังเรื่องนี้มันดูง่ายไปหมดเลยอะและสิ่งที่ทำให้ผมหงุดหงิดที่สุดในหนังเรื่องนี้ก็คืออุสึเซมิมารุหรือเคียวริวโกหรือก็คืออุจจินี่แหละครับ คือปัญหาทุกอย่างในหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะคนนี้คนเดียวเลย เอาจริงๆนะ คือผมชอบเคียวริวโกในซีรีส์เคียวริวเจอร์มากเลย แต่พอดูหนังเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ ผมเริ่มไม่ชอบขึ้นมาแล้วล่ะ คือทำตัวลนลานบ่อยมาก คือลนลานจนเกิดเรื่องอ่ะ เอาเข้าใจง่ายๆ และผมบอกเลยนะ ถ้ามีการเดินทางข้ามเวลาครั้งต่อไป อย่าพาไอ้หมอนี่ไปด้วย ไม่งั้นต้องตามแก้ยาวเลย เอาเคียวริวโกมาฆ่าชัดๆเลยครับ หนังเรื่องนี้ และอีกตัวละครที่มีบทเด่นในหนังเรื่องนี้ก็คือคิงหรือคิริวไดโกะหรือก็คือเคียวริวเรสนั่นแหละ เรียกได้ว่าเป็นพ่อพระมาโปรดเลยก็ได้ เพราะปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ถูกแก้ไขได้อย่างง่ายดายโดยแผนการสุดฉลาดของคิงเนี่ยแหละครับ สมกับที่เป็นคิงจริงๆ และอีกตัวละครหนึ่งที่มีบทเด่นในหนังเรื่องนี้ก็คือยาโยยหรือก็คือเคียวริวไวโอเลตนั่นแหละครับ เพราะเป็นคนควบคุมเฟรสออนที่ใช้สำหรับการเดินทางข้ามเวลาก็เลยมีบทเด่นในระดับหนึ่งแค่นั้นแหละ ส่วนปรินซ์ก็ตัวจางขึ้นไม่มีอะไรมาก แต่เราก็รู้นะว่าปรินซ์ไป GQ ได้ยังไงก็โอเคแหละ ส่วนสมาชิกที่เหลือของ Kyoryuger ก็มาช่วยสู้ตอนท้ายบทมีแค่นั้นเลย ส่วนบทบาทของขบวนการจอมราชัน ผมบอกเลยนะ บทน้อยมาก เหมือนมาบอกแค่ว่าผลจากการกระทำของอุจจี้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าราชาบ้าง แล้วแต่ละคนก็มีบทบาทยังไงบ้างในไทม์ไลน์ใหม่ มันมีแค่นั้นเลย แต่ที่ผมสงสัยก็คือ King-Ohger ที่ในหนังเรื่องเนี้ยมันคือของไทม์ไลน์หลักหรือว่าเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์ใครรู้ก็เม้นบอกด้วยนะครับ ตัวร้ายหลักของหนังภาคนี้อย่างราชาแมลงอวกาศกีระ ในที่สุดก็ได้เป็นราชาผู้ชั่วร้ายสมใจอยากแล้วแหละครับ ซึ่งนี่ก็เป็นผลมาจากการกระทำของอุจิเหมือนเดิม นิสัยของกีระในเวอร์ชันนี้ก็คือเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิต เลือดเย็น ผิดกับกีระในซีรีส์หลักโดยสิ้นเชิงเลยครับ อันนั้นน่ะ นอกจากดูไม่ชั่วร้ายแล้วอะยังดูไม่เนียนด้วย คนในเรื่องมันเชื่อกันได้ยังไงวะ ส่วนดีไซน์ร่างแปลงของกีระ ผมบอกเลยว่าโคตรเท่เลยครับ คือมันเหมือนกับว่าเป็นคุวากาตะโอเจอร์ในร่างปีศาจ ถ้าให้พูดง่ายๆก็เหมือนกับอนาเธอร์ไรเดอร์เวอร์ชันเซนไตอะแหละ เป็นดีไซน์ที่สวยและลงตัวมาก แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือโชว์ของน้อยไปหน่อย มาแค่ฟาดดาบแค่ไม่กี่รอบเองอะส่วนฉากต่อสู้ก็ตามมาตรฐานแหละครับ พอดูสนุกอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นอะส่วนร่างใหม่ที่โผล่มาในหนังเรื่องนี้ มันก็สวยดีแหละ แต่ผมยังรู้สึกเฉยๆอยู่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสารภาพเลยว่าตอนผมเห็นตัวอย่างหนังเรื่องนี้ครั้งแรกอะคิดไว้แล้วว่าหนังมันต้องซีเรียสจริงจังแน่ๆ แต่พอไปดูจริงๆ หนังกลับสนุกแล้วก็ดูง่ายกว่าที่คิดสำหรับคนที่ชอบ Kyoryuger ผมบอกเลยนะ ว่าอย่าพลาดหนังเรื่องนี้เด็ดขาด เพราะ fan service เยอะมาก ซึ่งผมไม่ขอ spoil แล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเอง และทั้งหมดก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น คิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็เมนมาได้เลย และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ